กิวายาชี
Top Secret วันนี้จะมาเปิดกระเป๋าเปาวลี มาเดี๋ยวมาดูกันเลยขาดไม่ได้เลย โทรศัพท์ถือมือ มือถือนะคะ มือถือนะคะ
วันนี้นะคะข้าวทิพย์จะมาตอบคำถามนะคะคำถามแรกอยากแสดงละครแนวไหนและอยากเล่นคู่กับใครคำถามต่อไปค่ะ ชอบทานอาหารอีสานเมนูไหนมากที่สุด แล้วก็ชอบเก็บสะสมอะไร เป็นของรักของหวงคะ แล้วก็ด้วยก็อย่าลืมออกกำลังกายนะ
เพื่อนหลายคนนะคะ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะในกระเป๋าไฮเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะ อันนี้คือเตรียมความพร้อมมากค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารถตู้คันนี้มันมีม่านไหมหรือว่าที่บังแดดไหมก็ต้องติดอันนี้ไว้นะคะ อันนี้น่าจะพีคสุดค่ะทุกคน
วันนี้นะคะมิวจะมาโดนเท โดนเทอะไร โดนเทกระเป๋าค่ะ เราก็จะมาเทให้ดูกัน ปกติก็จะพกใบใหญ่กว่านี้ แต่ว่าวันนี้เป็นว้าวเป็นวันเบาๆ